สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมา ดูพลังงานกันในคลิปของไพ่เล่าเรื่อง มาดูกันนะคะว่าวันนี้ไพ่ท่านอยากเล่าเรื่อง ของคุณกับ ใครคนนั้น ว่าอย่างไร มาดูพลังงานกัน จะไม่เปิดไพ่ธาตุคุณนะคะ จะเปิดพลังงานรวมระหว่างคุณกับใครคนนั้นเลยว่าไพ่ท่านอยากสื่อสาร เรื่องราว ไปในทิศทางหรือว่ารูปแบบใดมา ดูกันเลยไพ่เล่าเรื่องวันนี้คืออะไร ความลำบาก ความเหนื่อยยาก ปัญหามากมายระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับใครคนนั้น มันเหมือนมีอุปสรรค มันเหมือนมีขวากหนาม มันเหมือนมี ความรักไม่ใช่คุณสองคนน่ะ จริงๆความรักคือสิ่งที่ดีนะคะ คือสิ่งที่สวยงาม แต่ว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับคนคนนี้ มันเป็นพลังงานของคนที่รักไปช้ำไปนะ Ten of Wands Four of Cups เป็นพลังงานของคนที่ ยังไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้จาก ใครหรืออะไรบางอย่าง เป็นในด้านความรู้สึกนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วชีวิตตอนนี้ก็ดูแฮปปี้ มีความสุขดี เริ่มต้นใหม่ได้ ใช้ชีวิตที่ดี หน้าที่การงานดีขึ้น สวยขึ้นหล่อขึ้น การเงินดีขึ้น มันควรจะดี แบบพร้อมทุกด้าน แต่สิ่งที่ขาดคือความสุขใช่ไหม พลังงาน มาดูกันต่อเลยค่ะ ใครเป็นชาวราศีมังกร พวกคุณตัดกันยากนะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะมีระยะห่าง ต่างคนต่างไปมีชีวิตของตัวเองแล้วล่ะ แต่ทางใจอ่ะ มันผูกพันกันรุนแรง หมอใช้คำว่ารุนแรงเลยนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นเดวิลมันเป็นไพ่ใหญ่ อุ้ย ขออภัยค่ะ ไพ่ท่านขึ้นเดวิล ไพ่เป็นไพ่ใหญ่นะคะ หมอพูดผิดขออภัยด้วย Queen of Cup มันมีความปรารถนาในตัวของกันและกันมากอะแต่เลือกที่จะนิ่งไม่สื่อสาร มันเหมือนคนนึงพยายามทำตัวเรียกร้องความสนใจให้อีกฝ่าย สนใจทักหา โทรหาเข้าหาก่อนอย่างเงี้ย แต่ แต่อีกฝ่ายก็เลือกที่จะ หักดิบตัวเอง อีกฝ่ายก็เลือกที่จะทรมานตัวเอง ถามว่าใจต้องการไหมต้องการแหละ แต่ไม่อ่ะ ทำไมฉันต้องง้อก่อนอะไรอย่างเงี้ย พลังงาน โอ้ คุณกับ มีใครเกิดวันพฤหัส วันพฤหัสราศีมังกรนะคะ พวกคุณเนี่ย ยังไม่ขาดจากกันนะคะ มีทิศทาง มีเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มที่จะ ทำให้พวกคุณต้องได้มาเจอกัน ไม่ช้าก็เร็ว พลังงาน Wheel of Fortune เป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ Destiny เบื้องบนท่านขีดเขียนไว้ พวกคุณน่าจะยังติดในเรื่องของ คือจบกันแล้วแต่ว่ายังติดค้างกันอะ ยังติดค้างกัน มันยังจบไม่บริบูรณ์ พลังงาน มันเป็นพลังงานของคนที่ทั้งรักทั้งเกลียดนะเนี่ย เคยเป็นครอบครัวกัน มีความสุขพร้อมหน้า หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่คิดไว้อะ ในเรื่องของการวางแผนครอบครัวก็ได้นะ แต่มันไม่เป็นอย่างที่คาดหวังใช่ไหมคะ มันมามีเหตุการณ์ มาบั่นทอน มาตัดรอน มาขวางพวกคุณ มันมีเรื่องมีเหตุ มีผู้คน มีปัญหา พลังงาน Ten of Wands ขึ้นใบแรก หมอว่ามันเป็นในเรื่องของ จริงๆความรักคือเรื่องของคุณกับคนคนนั้นน่ะ แต่ ความรักของพวกคุณน่ะ องค์ประกอบมีทั้งฝ่ายญาติคุณ เป็นตัวแปรสำคัญ แล้วก็ฝ่ายญาติอีกทางก็เป็นตัวแปรสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน มันเลยทำให้พวกคุณน่ะ ไปต่อกันยาก พลังงานนะคะ แต่ใจยังผูกกันไว้นะ Devil Wheel of Fortune เนี่ย ใจยังผูกกันไว้อะ มีในเรื่อง passion ด้วย ตัวคุณนะคะ ตัวคุณตอนนี้เหมือนคุณโฟกัส แค่ตัวเอง โฟกัสแค่ตัวเองแล้วก็เรื่องงาน หรือไม่งั้นบางท่านก็มีความคิดอยากจะ หาอะไรทำเพิ่ม ถ้าคุณค้าขายอย่างเงี้ย หรือคุณทำงานประจำอยู่แล้วอ่ะ คุณก็มีความคิดนะ ที่อยากจะหาอะไรทำที่มันเป็นธุรกิจส่วนตัว ของคุณ เพิ่มขึ้นไปอีก หรือบางคนก็คิด ใครเป็นช่างตีเหล็ก ใครทำงานเกี่ยวกับสายช่าง ทำพวก นี่ก็ได้นะคะ เครื่องปั้นดินเผาอ่ะ คือสมัยนี้ช่างตีดาบน่าจะหายากอ่ะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเครื่องถมอะไรพวกงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวก็อาจจะยังมีแต่ส่วนน้อยพลังงานนะคะ ตัวคุณน่าจะโฟกัสเรื่องงาน Five of Wands ทำไมความรักพวกคุณนี่มันอุปสรรคเยอะจังเลยอะขออภัยนะคะ ไพ่ท่านขึ้นมาแบบนี้คุณดูสิ เหนื่อยไหมอะ คุณเคยลองถามไหม ลองถามตัวเองอะเหมือนคุยกับตัวเองอะค่ะว่า เฮ้ย ทำไมฉันต้องเหนื่อยจัง ความรักมันมีมันต้องทำให้มีความสุขสิ ความรัก มีแล้วมันต้องแฮปปี้สิ ทำไมพอมีความรักแล้วมันภาระเยอะอย่างนี้ ทำไมมีความรักแล้วมันขัดแย้งกันตลอด ทำไมถึงคนนึงไปซ้ายคนนึงก็อยากไปขวา อะไรอย่างเงี้ย ทำไมมันมีแต่คำว่าทำไมอะ พลังงานนะคะ หมอว่ามันเป็นเรื่องความไม่เข้าใจกันอะ แรกๆอาจจะเป็นช่วงที่พวกคุณสวีทหวานกันก็ได้นะ แต่พอมันหมดโปร อย่างที่บอกอะค่ะ มันมีในเรื่องของคนรอบข้างเข้ามามีอิทธิพลเยอะเกินไป ล้ำเส้นพวกคุณเกินไป ไม่ปล่อยให้พวกคุณมีชีวิตของพวกคุณเองเกินไป ยุ่งไปซะทุกเรื่องเกินไป คุณก็น้ำท่วมปาก เพราะทางนี้ก็ญาติคุณ อีกฝ่ายก็น้ำท่วมปาก เพราะว่า ก็ญาติตัวเองเหมือนกัน พวกคุณก็เลยขัดแย้งกัน <coughs> ขออภัยนะคะ แต่มันยังมีการเฝ้ารอนะ ต่อให้สถานการณ์มันจะดูแย่ดูเหนื่อยแค่ไหน คือใจพวกคุณน่ะมันเหมือนมันผูกกันไว้อะค่ะ infinity เนี่ยมันตัดยากนะ คุณว่าตัดได้ไหมอะมันตัดไม่ได้ มันจะหมุนวนไปอย่างเงี้ย มันเป็นจังหวะเวลาที่เหมือนกับ พวกคุณจะต้องเจอปัญหา แล้วก็ต้องผ่านบททดสอบไปด้วยกันน่ะ มันเป็นพลังงานที่แบบว่าต้องใช้ความอดทน ต้องใช้สมาธิ ใครทำเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาเนี่ย พลังงาน เครื่องปั้นดินเผางานฝีมืองานช่างทุกรูปแบบได้นะคะ หรือไม่งั้นก็เป็นความชอบส่วนบุคคล อาจจะมีใครชอบงานอดิเรกในสายของการวาดรูปก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่เครื่องปั้นดินเผา งานที่มันต้องใช้สมาธิอะค่ะ พลังงาน ต้องใจเย็นนะคะ ต้องใจเย็น คุณหันหลังให้กับปัญหาแล้วใช่ไหม ดูไพ่คุณ คุณหันหลังให้กับ อะไรที่มันวุ่นวายต่างๆนานา คุณเหนื่อย ไพ่ใบแรกก็ขึ้นความเหนื่อย คุณเหนื่อยมาเยอะละ ในอดีตคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องคอยแก้ คอยรับมือกับทุกสถานการณ์ทุกเรื่องอะ แล้วมันก็มีจุด มันก็มีจังหวะเวลาที่คุณเต็มที่ละ คุณเลยเลือกที่จะหันหลังก็ได้นะคะ พลังงานเนี่ย ดูจากไพ่แล้ว คุณทำมาเยอะ คุณทุ่มเทมาเยอะ คุณให้ทุกอย่าง เท่าที่คุณจะให้ได้ ให้ใจ ให้เวลา ให้การ support ให้ความรัก แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือความ เหนื่อย เหนื่อยใจ เหนื่อยกาย เหนื่อยหน่ายกับเรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ ความยุ่งเหยิงต่างๆ นานา ความไม่พร้อม โน่นนี่นั่น มาดูกันซิว่า คนคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณ อันนี้คือสถานการณ์ของพวกคุณนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายถูกกระทำหรือใครเป็นผู้กระทำนะ เอาเป็นว่าพวกคุณน่ะ ยังรู้สึกผูกพันกันแหละ Devil กับ Wheel of Fortune มันยังมีความรู้สึก แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกอะ คุณก็ค่อนข้างที่จะข่มอารมณ์ที่มีต่อคนคนนี้ไว้สูงเหมือนกันนะคะ คุณพยายามหาอะไรทำ พยายามไปโฟกัสเรื่องการเงิน การทำมาหากิน พยายามปล่อยวาง พยายามอยู่กับปัจจุบัน คือคุณพยายามมากอะ ไพ่คุณเนี่ยขึ้นความพยายามสูงนะ คุณไม่ให้ตัวเองเสียสมาธิอะ ตัวคุณนะคะ คุณค่อนข้างมีความรับผิดชอบนะ มาดูกัน มาดูกันต่อเลยค่ะว่า มันจะเป็นอย่างไรต่อไป มันมีใครคนใดคนหนึ่งรอการสื่อสารติดต่อกับอีกคนหนึ่ง คุณนิ่งเงียบใช่ไหม คุณนิ่ง คุณเงียบ คุณเฉย คุณเมิน คุณไม่หือไม่อือ คุณไม่ว่าง คุณเอาเวลาไปทำมาหากิน ใครคนหนึ่งรอการสื่อสาร เพราะว่ายังต้องการไปต่อ ยังต้องการเป็นครอบครัว ยังต้องการความสุข สมบูรณ์ไพ่ขึ้นเลข10ถึง3ธาตุ พวกคุณเป็นคู่กันแล้วล่ะ พวกคุณในอดีตเป็นคู่กัน ใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว แล้วมันถึงจุดเปลี่ยน เพราะว่ามันมีตัวแปรเข้ามาในสถานะ ในชีวิตพวกคุณเยอะเกินไป ทั้งฝ่ายคุณแล้วก็ฝ่ายคู่คุณ พลังงาน มีคนคนหนึ่งรอการติดต่อ รอการสื่อสารจากอีกคนหนึ่ง รอในทุกวัน คาดหวังเฝ้ารอ เป็นพลังงานของคนที่ยังมีความหวัง ไม่ใช่คุณแน่ที่รอ เพราะคุณไปโฟกัสเรื่องหาเงิน ใครคนนั้นนะคะ รอการสื่อสารจากคุณมากเลยอะ ที่คนคนนั้นทำอยู่ณปัจจุบันนะ ที่การกระทำมันอาจจะดูไม่ได้สนใจไม่ได้โฟกัสอะไรคุณอะ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เลย คือทุกวันน่ะที่มันหมุนเวลาหมุนไปอะคนคนนี้เฝ้ารอคาดหวังตลอด ว่าคุณจะเป็นฝ่ายทักหาก่อน ว่าคุณจะเป็นฝ่ายแบบ ง้อก่อนนะพูดง่ายๆ ไม่ว่าใครจะผิดนะ แต่อีกฝ่ายอะรอให้คุณง้อก่อน ซึ่งหมอมองดูจากหน้าไพ่ละ หมอว่าในอดีตคุณอาจจะเคยยอมคนคนนี้มามาก มากจนทำให้คนคนนี้เคยตัว ในอดีตนะคะณเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่เรื่องราวของพวกคุณมันเป็นไปไม่ได้แล้วเนี่ย คนคนนี้ก็ยังคาดหวังก็ยังเฝ้ารอ ไอ้ที่เฝ้ารอเนี่ยไม่ใช่เฝ้ารอแบบลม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 แรงๆนะ เฝ้ารอเพราะว่าคนคนนี้รักคุณนะคะ เนี่ย เหมือนคนคนนี้ก็รู้อะว่าใจคุณก็ยังมีแหละ ก็ยังมีเยื่อใยแหละ แต่คุณก็เลือกที่จะเฉยหันหลังให้ เพราะว่าไพ่พวกคุณมี Devil กับ Wheel of Fortune มาผูกมาลังไว้อะ มันเป็นพลังงานของความผูกพันที่มันอธิบายยาก มันเกินคำบรรยาย มันไม่สามารถจะอธิบายได้ มันเป็นในเรื่องของความรู้สึก มันเป็นในเรื่องของ destiny เป็นในเรื่องของโชคชะตา เรื่องราวของคุณกับคนคนนี้มีประเด็นกันมาตลอด ไม่ใช่รูปแบบของคนรักที่หวานกันมานะ คือเริ่มต้นก็มีอุปสรรคมีปัญหา แต่ก็ยังพร้อมจะสู้ จะลุย จะฝ่าฟันไปด้วยกัน แต่มันมีจุดที่มันพีคก็คือว่า มันมีในเรื่องของคนรอบข้างเข้ามาเป็นตัวแปรระหว่างความสัมพันธ์พวกคุณมากเกินไป มันเลยทำให้ ความรัก ถามว่าพวกคุณรักกันไหม ในอดีตอาจจะเป็นแค่ความหลงไหลนะคะ ขึ้น Devil ในอดีตคือหลงไหลนะ แต่ปัจจุบันคนคนนี้รักคุณนะคะ คุณยังมีเยื่อใยกับคนคนนี้ แต่ถ้าถามว่าคุณรักมากไหม ไม่ หมอกล้าพูดเลยว่าคุณไม่ได้รักมากแล้ว เพียงแต่คุณก็ยังอาจจะมีเยื่อใยอยู่บ้าง บางท่านก็ตัดสนิท แต่ตรงกันข้าม คนคนนี้กลับรักคุณ ในอดีตคนคนนี้อาจจะไม่เคยแสดงความรู้สึก in love อะไรให้คุณได้เห็นเลย แต่ปัจจุบันหลังจากที่มันไม่มีการสื่อสารกันแล้วอะค่ะ ระหว่างคุณกับคนคนนี้ ในทุกๆวันที่มันผ่านไป คนคนนี้เฝ้ารอคาดหวัง เหมือนใช้ชีวิตไปด้วยนั่นแหละ แต่ก็แอบหวังในใจตลอดว่าจะมีการสื่อสารจากคุณ คุณจะเป็นฝ่ายส่งแชทก่อน คุณจะเป็นฝ่ายปลดบล็อกก่อน คุณจะเป็นฝ่ายทักหาก่อน อยู่เสมอในทุกๆวัน Two of Wands เพราะคนคนนี้ Ten of Cup Two of Cup คือมันเหมือนกับว่าพอคุณหันหลังให้แบบเบ็ดเสร็จนะคะ เบ็ดเสร็จเลยนะเนี่ยไพ่คุณนั่งหันหลัง คุณตั้งหน้าตั้งตาหาเงินอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย คุณไม่สนใจความรักเลย คุณหันหลังให้อ่ะ คุณไม่ได้ตัดแต่คุณหันหลัง เก่ง เยี่ยม คนคนนี้กลับรักคุณมากขึ้น มากขึ้น ต้องการคุณ มีความต้องการในตัวคุณอะสูงขึ้นพลังงาน ไพ่ท่านขึ้นเลยนะคะ ว่าคนคนนี้รักคุณนะ แล้วคนคนนี้ก็ คาดหวัง แล้วก็เฝ้ารอว่าคุณจะเป็นฝ่าย ง้อก่อน มาดูต่อเลยค่ะ โอ้ คนคนนี้รู้แล้วค่ะว่า คุณคือคนที่ดี คนที่ใช่ การได้เจอคุณเนี่ยมันคือ รางวัลของชีวิตอะ มันคืออะไรที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เบื้องบนท่านส่งคนดีๆมาให้อะ แต่ คนคนนี้กลับไม่สามารถที่จะ รักษาคุณไว้ได้ พลังงานนะคะ คนคนนี้เข้าใจในวันนี้แล้ว วันที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารพูดคุย หรือแม้กระทั่ง การที่จะได้เจอกันกับคุณแบบตัวเป็นๆอ่ะ คือเหมือนกับว่า เข้าใจแบบถ่องแท้ค่ะว่าคุณเนี่ย คือคนที่ดีที่สุดเลย ตั้งแต่เคยคบ ทุกคนมา ตั้งแต่เคยมี ตั้งแต่รู้จักคำว่าความรักมา ไม่ว่าคนคนนี้จะเคยมีความรักกับใครมาบ้าง แต่ว่า สำหรับคุณเนี่ย คือคนคนนี้ไม่อยากจะเชื่อว่าจะยังมีคนที่ มีความ คือไพ่ขึ้น Queen of Cup เนี่ย ตัวคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะ คุณจะเป็นคนที่ มีความเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นสามีหรือภรรยาที่ดีในตัวเองสูง ในแบบของคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของความคิด การวางตัว การใช้ชีวิต อะไรที่มันดูเป็นตัวอย่างที่ดีอะ ที่คุณทำเลยโดยการที่คุณใช้ชีวิตของคุณนะ คุณไม่ได้ทำด้วยการใช้คำพูด บรรยายหรือว่าอวดตัวเองว่าฉันดีอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้ ไม่ใช่ แต่คุณใช้ชีวิตของคุณน่ะ ดำเนินชีวิตตัวตนของคุณนะคะ การวางตัว ของคุณน่ะ มันดูแบบ มันเป็นคนที่หายากในสมัยนี้ เอาพูดง่ายๆ หมอว่าคนคนนี้น่าจะเจอคนมาเยอะแหละ แต่ ในบรรดาคนต่างๆนานาที่คนคนนี้เคยผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันเป็นในรูปแบบที่แบบว่า มีความดีในตัวน้อย ความดีแค่20อีก80ก็คือไม่ดี แต่ตัวตนคุณเนี่ย มีความดีในตัวถึง80ไอ้ส่วนไม่ดีของคุณมีแค่20ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันหายากสำหรับคนณปัจจุบัน คือในสายตาของคนคนนี้ค่อนข้างมองคุณเทิดทูนนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้น10ถ้วย2ถ้วยแล้วก็อัศวินถ้วยน่ะ คือรู้สึกโชคดีอะที่ได้เจอคนอย่างคุณอะฉะนั้นในเมื่อได้เจอคนอย่างคุณแล้ว ได้เจอคนดีๆแล้วอะ มันไม่ได้ง่ายนะ ที่คนดีๆอย่างคุณจะผ่านเข้ามาในชีวิตอะ คนคนนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้เจอใครที่ดีได้อย่างคุณได้อีกเลย ในชีวิตนี้ ฉะนั้นคุณคิดว่าคนคนนี้จะปล่อยคุณไหมอะดูไพ่ต่อเลยค่ะ มา หมอก็ ไม่ปล่อยค่ะ Nine of Wands คุณดูสิกอดไว้แน่นเลยเนี่ย ต่อให้ต้องยืน เผชิญกับอะไรคนเดียวคนคนนี้ก็พร้อม คนคนนี้ไม่ปล่อยคุณนะ บอกเลยคำว่าไม่ปล่อยในที่นี้ก็คือจะพยายามค่ะ ไม่ใช่มายื้อยุดฉุดกระชากคุณไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าคนคนนี้มีความรู้สึกว่า ฉันมีคนที่ดีอยู่ข้างกายแล้วอะฉันได้เจอคนที่ใช่แล้วอะซึ่งหมอว่าในอดีตคนคนนี้อาจจะมองคุณไม่ดี มองคุณไม่ดีหรือเพราะอะไรก็ตามอะเพราะวิบากก็ได้นะคะ Devil เนี่ย Devil คือไพ่ซาตานนะ มันเป็นในเรื่องของ อะไรอะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว บัวใต้น้ำ อะไรอะสุภาษิตที่มันจะเปรียบเปยในทำนองที่ว่า เห็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งดีอะ หรือเห็นสิ่งดีเป็นสิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยพลังงานนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นในเรื่องของการอย่างที่บอกอะไพ่ใบแรกก็ขึ้น10ไม้เลยมันมีปัญหา ตั้งแต่พวกคุณรู้จักกันอะมันเริ่มปัญหามันเริ่มสตาร์ทแล้วปัญหามันก็เริ่มเยอะมาเรื่อยๆแต่คุณก็ยังสู้นะคุณก็ยังสู้ยังยืนหยัดยังไปต่อจนมันถึงจุดที่คุณไม่ไหวแหละ พลังงาน10ไม้ว่าหนักคุณยังมาเจอ5ไม้อีกอะไรมันจะเยอะขนาดนี้งั้นคุณก็พอละคุณก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง พลังงานคือคุณเต็มที่แล้วอะค่ะซึ่งมันก็แค่นั้นแต่พอคุณพอนั่นแหละ อะไรอะไรมันกลับตาลปัตรหมดเลยพลังงานนะ The World พวกคุณมีโอกาสนะคะ มีโอกาสจะได้เคลียร์กันนะ คำว่าเคลียร์เนี่ยไม่จำเป็นว่า คุณจะต้อง เลือกคนคนนี้เป็นคู่นะคะมันอยู่ที่คุณแต่คนคนนี้ต้องการได้คุณเป็นคู่มาก พลังงานไม่งงนะคะคุณอาจจะยังผูกพันหมอใช้แค่คำว่าผูกพันบางท่านอาจจะบอกว่าไม่รู้สึกอะไรแล้วหมอเพราะว่าคนคนนี้ทำไว้เยอะก็คือคุณหมดใจละแต่คนคนนี้ ไม่หมดใจอ่ะยิ่งรักคุณมากขึ้น คนคนนี้อาจจะทำเรื่องดีๆ อาจจะทำสิ่งดีๆ หรืออาจจะกลับตัวเอง หรืออาจจะทำอะไรที่คุณอาจไม่เคยคิดว่าคนคนนี้จะทำได้เพื่อคุณก็ได้นะ ฉะนั้นต้องดูกันค่ะ มันเป็นเรื่องของอนาคต การกระทำสำคัญกว่าคำพูด มาดูต่อ คนคนนี้จะพยายามพิชิตใจคุณค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาคนคนนี้เฝ้าคิดเข้าข้างตัวเองตลอดอะอย่างที่บอกไพ่ขึ้นเลขหนึ่ง Ace of Wands Ace of Swords คนคนนี้คาดหวังตลอดเลย หมอว่าในอดีตคุณยอมคนคนนี้แหละ คนคนนี้ถึงได้ใจ แต่ปัจจุบันไม่มีละ คุณเวอร์ชั่นนั้นมันไม่มีแล้ว มันหมดไปละ มันจบไปละ พลังงานนะคะ ตัวตนคุณณปัจจุบันคือคุณเป็นคนใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ คนคนนี้จะพยายามพิชิตใจคุณ ในเมื่อรอคุณสื่อสาร คุณไม่สื่อสาร 1,000,000%คนคนนี้ก็จะ action เข้าหาคุณเอง พลังงานนะคะ คนคนนี้จะพยายามพิสูจน์ตัวเอง เอาชนะใจคุณให้ได้ พิชิตใจคุณให้ได้ ครอบครองใจคุณตัวคุณให้ได้ พลังงาน Ace of Swords พลังงานนักสู้ จะมาฮึดอยากได้คุณในวันที่คุณหันหลังให้ Seven of Swords ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เล่นด้วยกลค่ะ คนคนนี้มีแผนเยอะนะ อาจจะมาหลายมุก หลายมุม หลายเหลี่ยม ฉะนั้นให้คุณเตรียมรับมือ คนคนนี้ รู้แหละว่าการที่จะ ทำให้คุณแบบว่า เห็นใจอ่ะมันยาก หรือทำให้คุณเปิดใจมันยาก แต่คนคนนี้จะพยายาม แล้วคนคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ Seven of Swords ไพ่ใบนี้เดี๋ยวนะ หมอดูหน้าไพ่ก่อน โอ้โห แม่เจ้า ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการแต่งงาน คุณอาจได้รับการเซอร์ไพรส์จากคนคนนี้นะคะ คนคนนี้กลับมาคราวนี้นะ หลังจากที่มั่นใจในตัวเองตลอดเวลาแหละ ว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายง้อก่อน ซึ่งคนคนนี้คิดผิด ถ้าให้พูดแบบ ภาษาบ้านๆก็หน้าแตก เพราะว่าคาดหวังมากว่ายังไงคุณก็ต้อง คือยังไงคุณก็ต้องติดต่อก่อนอะคุณก็ต้องเป็นฝ่าย ยอมก่อนเหมือนในทุกครั้งที่ผ่านมา ซึ่งคนคนนี้ประเมินคุณครั้งเนี้ยคือประเมินผิดเลย ไม่ใช่พลาดนะคะ ผิดไปเลยอะ คือหน้าแหกเลย หน้าแหก หน้าแตกเลย คนคนนี้รู้แล้วว่า คุณไม่มีทางที่จะ เปิดใจ หรือว่าไม่มีทางที่จะ ปล่อยให้คนคนนี้ได้สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือสิ่งที่คนคนนี้คิดไว้เกี่ยวกับคุณอ่ะมันผิดแผนหมดมันกลับตาลปัตรหมดฉะนั้นสิ่งที่คนคนนี้จะทำก็คือการที่จะ action เข้าหาคุณ พิสูจน์ตัวเองสื่อสารส่งสาร ทำอะไรดีๆสิ่งดีๆเพื่อคุณหรือแสดงออกอะไรให้คุณได้รู้อะ ว่าอยากมีคุณไว้ในชีวิตนะว่ารักคุณนะว่าต้องการคุณนะคนคนนี้รักคุณนะคะ ไพ่ความรักขึ้นขนาดนี้3ใบเนี่ยไม่ธรรมดานะคือมารักตอนนี้มารักตอนที่คุณหันหลังให้แล้วอะ มารักในวันที่คุณ รักตัวเอง หรือบางท่านอาจจะได้สานสัมพันธ์กับคนใหม่ happy แล้วถ้าคุณมีคนใหม่ไปแล้วอะพลังงานตรงนี้ไม่ใช่คุณนะ เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นมันก็ยิ่งไม่ถูกหลักความรักที่ดีมันจะต้องถูกต้อง ซึ่งหมอมองว่าน่าจะเป็นพลังงานของคนที่ยังโสดทั้งคู่ พลังงานนะคะ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นสถานะใดอะสิ่งที่คนคนนี้คิด ตั้งเป้าโฟกัสไว้ที่คุณคือจุดสูงสุดคือการขอคุณแต่งงาน หมอว่าคนคนนี้จะขอคุณแต่งงานเลยนะ หลังจาก เรื่องราวของพวกคุณเนี่ยมันได้ผ่านบททดสอบ มันได้ผ่านวันเวลาคนคนนี้เห็นแล้วว่าคุณ คือการที่คุณเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันคือสิ่งดีๆที่ข้างบนท่านประทานมาให้อะฉะนั้นการที่จะปล่อยคนดีๆอย่างคุณไปเนี่ยคนที่ยอมคนคนนี้ทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ยคุณยอมทั้งๆที่คุณไม่จำเป็นต้องยอมแต่คุณรักใช่ไหมในตอนนั้นคุณเลยยอมคุณเลยยอมคู่คุณ แต่ยิ่งคุณยอมคุณยิ่งโดนเอาเปรียบคุณยิ่งเสียเปรียบคุณยิ่งเป็นฝ่ายต้องรับผลน่ะซึ่งคุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยคุณอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างในตัวเองแต่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ประเด็นที่คนคนนี้จะเอามา ทำอะไรกับคุณก็ได้อ่ะพลังงานนะคะคนคนนี้ไม่ยอม ไม่อาจ ที่จะสูญเสียคุณไปหมอมองว่าคนคนนี้จะขอคุณแต่งงานเลยนะ ก็ดูที่การกระทำค่ะพลังงานไพ่ท่านขึ้นเป็นใบปิด ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ ไม่อยากโสด <laughs> อยู่ที่คุณนะมันคือชีวิตคุณนะคะ เรามีสิทธิ์เลือกอะไรที่มันไม่ดีต่อใจเราก็ไม่ต้องรับ คนที่ไม่ดีที่เป็นพลังงาน toxic เราก็ต้องตัดออกเราตัดคนเหล่านั้นไม่ได้เราก็ดึงตัวเองออกมาค่ะจากคนเหล่านั้นถอยห่างค่ะค่อยๆถอยก็ได้ เอาเวลาไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตเราดีกว่าพัฒนาตัวเองทำมาหากิน หาความรู้เพิ่มหารายได้เพิ่มดูแลสุขภาพอะไรที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขอะ นั่นแหละค่ะแล้วความรักดีๆสิ่งดีๆคนดีๆ ก็จะเห็นคุณค่าในตัวคุณเองแล้วจะรีบวิ่งกลับเข้ามาหาคุณ แบบที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยเมื่อถึงเวลาของคุณก็ประมาณนี้เลยนะคะไพ่เล่าเรื่องวันนี้ หมอว่าน่าจะ ไม่ตรงกับชีวิตจริงของใครหรอก ก็คิดซะว่าฟังนิทานแล้วกันนะคะ รับไว้แต่พลังงานที่ดีเท่านั้น บุญรักษาทุกท่าน พระคุ้มครองทุกคนพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ